สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ผมมีรถยนต์เข้าใหม่1คันนะครับ เป็นกระบะตัวยกสูงโรงงานเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับ เจ้าคันนี้ก็คือ ISUZU DMAX นะครับ 3.0 Highlander เกียร์ออโต้ตัวรถปี 2006 นะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดของเจ้ารถคันนี้นะครับ ผมขอฝากทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ สำหรับเจ้า D-Max Highlander 3.0 คันนี้นะครับ สีสันภายนอกสวยงามมากๆนะครับ สีเงาทั้งคันนะครับ คันนี้ผ่านการเก็บรายละเอียดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม รถคันนี้ตัวถังหน้าหลังเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหน้ารถกันนะครับสำหรับโคมไฟคู่หน้าเนี่ยก็เป็นโคมไฟของเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวไฟข้าวหลามตัดแล้วนะครับ เป็นโคมไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับ โคมไฟใสมากๆครับ ไม่มีแตกลายงาเลยนะครับ ผมไม่มีคราบเหลืองที่ด้านล่างก็จะมีสปอตไลท์มาให้นะครับผม กระจังหน้าก็เป็นของเดิมนะครับ บริเวณที่เป็นชิ้นส่วนโครเมียมนะครับ ก็ถือว่ายังค่อนข้างเงานะครับ อาจจะมีตำหนิมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับผม คันนี้เป็นรถปี 2006 นะครับ ขยับมาดูที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ ตัวยกสูงจากโรงงานเนี่ยก็จะได้บันไดข้างมาให้นะครับ เป็นบันไดของเดิมนะครับผม ส่วนที่ด้านบนกระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับผมและสามารถปรับเลนได้ด้วยไฟฟ้านะครับ ที่ประตูก็จะมีตัวหนังสือนะครับ เป็นตัว Highlander นะครับ ตัวยกสูงจากโรงงาน หรือว่าสภาพสีภายนอกสีเรียบร้อยมากนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัว D-Max Cab 4 นะครับ เป็นตัว 4 ประตู โคมไฟท้ายนะครับ ก็สภาพสวยใสทั้ง 2 ดวงนะครับผมสียังสดๆอยู่นะครับ กันชนหลังนะครับ ผมก็เบิกของใหม่มาติดตั้งให้นะครับ ซึ่งก็เป็นของตรงรุ่นนะครับ สภาพใหม่มากๆ แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่อง 3.0 DDI i-Tech นะครับ เป็นดีเซล Common Rail 3,000 cc นะครับ อัตราเร่งดีมากๆ ส่วนฝาท้ายนะครับ ก็เป็นฝาของเดิมๆนะครับ ผมเปิดง่ายปิดง่ายนะครับ ที่ด้านบนกระบะ ก็จะมีพื้นปูกระบะนะครับ ซึ่งก็เป็นของเดิมเหมือนกันนะครับ มีโลโก้ D-Max ติดมานะครับผมพื้นผิวนะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ ผมตามการใช้งาน แต่ว่ารถไม่ได้ใช้งานหนักไม่ได้บรรทุกหนักนะครับ ที่มุมตะเข็บทั้งสองฝั่งนะครับ รอยอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับรถหลังเดิมนะครับ หน้าก็เดิมนะครับ ฝาท้ายไม่มีผุนะครับ ซีลตะเข็บสวยๆเลย นะครับ รอยอาร์คมุมซ้ายมุมขวานะครับ เป็นรอยลึกๆนะครับคมชัดมาก ก็อันนี้จะเป็นรายละเอียดภายนอกก่อนนะครับผมภายนอกคร่าวๆนะครับผมสีสันเงางามเรียบร้อยสวยงามนะครับ เท่าที่ดูยังไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยให้เห็นนะครับ มาดูที่ล้อแม็กและก็ยางกันบ้างนะครับคันนี้ยังคงเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานขนาด 16 นิ้วนะครับแม็กสวยทั้ง 4 วงนะครับก็ฝาปิดดุมล้อตรงกลางนะครับอยู่ครบทั้ง 4 ล้อเช่นกันนะครับผมส่วนยางคันนี้เป็นยางดันลอปนะครับปี 2020 นะครับปีอาจจะไม่ได้ใหม่มากแต่สภาพดอกยางนะครับดอกยังลึกยังหนาอยู่นะครับ พวกบังโคลนนะครับอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะครับไม่มีแตกไม่มีหัก แล้วก็คัสซีนะครับรถคันนี้คัสซีสวยมากนะครับรถใช้งานอยู่ในกรุงเทพนะครับผมป้ายทะเบียนก็เป็นป้ายกรุงเทพป้ายเดิมนะครับคัสซีไม่มีผุนะครับ ใต้ท้องก็สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีคราบดินแดง มาดูภายในกันต่อนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าสีดำทั้งคันนะครับเบาะทุกตัวนะครับถือว่ายังอยู่ในสภาพที่สวยสะอาดนะครับเบาะไม่มีขาดนะครับเท่าที่เห็นนะครับบริเวณปีกเบาะคนขับก็จะมีสีเพี้ยนๆนิดนึงนะครับเพราะว่าบริเวณนี้นะครับก็จะใช้งานบ่อยนิดนึงนะครับจากการขึ้นลงรถ คอนโซลนะครับสภาพสวยมากคอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักนะครับคันนี้ได้แอร์แบ็กที่คู่หน้านะครับช่องแอร์สวยไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักนะครับปุ่มควบคุมสวิตช์ต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็คันนี้เครื่องเสียงก็มีการเปลี่ยนมาใหม่อัปเกรดมาใหม่นะครับเป็นจอ Android นะครับใช้งานได้หลากหลายฟังก์ชัน พวงมาลัยแบบ4ก้านของเดิมนะครับผม พวงมาลัยไม่ลอกนะครับ ส่วนแผงประตูนะครับบริเวณที่หุ้มด้วยผ้านะครับก็เป็นผ้าลายเดียวกับเบาะ ก็อยู่ในสภาพที่สวยสภาพดีนะครับ แผงประตูไม่ยุ่ยไม่ขาดนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกระจกไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกหรือว่าตัวปรับเลนส์มองข้างนะครับใช้งานได้ครบทุกอย่าง ดูด้านหลังกันนิดนึงนะครับ ด้านหลังก็ถือว่าสภาพสวยแล้วก็ค่อนข้างใหม่นะครับคันนี้ภายในสะอาดมากนะครับ รถภายในไม่โทรม ฝ้าเพดานก็สะอาดนะครับไม่มีคราบสกปรก ระบบไฟส่องสว่างภายในเนี่ยใช้งานได้ครบทุกดวงแผงประตูก็สวยทุกบานนะครับไม่เคยมีการแบบว่าเจาะรูเพื่อใส่ลำโพงติดเครื่องเสียงมา ผมจะลองดึงตะเข็บของตัวถังที่ขอบประตูนะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ ตะเข็บเดิมนะครับผมรถซอกเดิมตะเข็บเดิมนะครับรอยอาร์คสวยๆเรียงตัวสวยมากนะครับ การันตีนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ นี้เป็นด้านหน้าฝั่งขวาฝั่งคนขับนะครับเดี๋ยวไปดึงดูกันอีกสักบานหนึ่งนะครับ ด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คก็อยู่ในลักษณะเดียวกันนะครับ ประตูทั้ง 4 บานรอยอาร์คสวยงามคมชัด สำหรับภายในห้องเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเริ่มจากตัวเครื่องยนต์กันก่อนเลยคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 DDI i-Tech นะครับเป็นเครื่องยนต์ Common Rail 3,000 cc นะครับอัตราเร่งดีมากๆนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เดิมนะครับไม่ได้ปรับแต่งหรือว่าดัดแปลงอะไรมานะครับสภาพของเครื่องยนต์ภายนอกดูแล้วก็ยังแห้งๆอยู่นะครับไม่มีคราบน้ำมันหยดหรือว่ารั่วซึมนะครับ ส่วนโครงสร้างหลักๆของตัวรถนะครับเริ่มจากที่คานหน้าก่อนเลยนะครับที่มุมด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีเพจนะครับเป็นของเดิมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับมาจากโรงงานนะครับก็จะระบุเลขเครื่องเลขตัวถังนะครับตรงตามสมุดคู่มืออย่างแน่นอนนะครับคานหน้าเดิมไม่เคยถอดไม่เคยเปลี่ยนนะครับ มาร์คสีชมพูชมพูนะครับก็เป็นมาร์คจากโรงงานมานะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับไม่มีการถอดไม่มีการเปลี่ยนนะครับผมแก้มซ้ายเนี่ยเขาก็จะมีสติกเกอร์มาให้1ชิ้นนะครับบริเวณนี้ นะครับส่วนฝากระโปรงก็เป็นของเดิม original จากโรงงานนะครับจะมีสติกเกอร์แปะอยู่ที่ปลายด้านบน2ชิ้นนะครับผม แผ่นกันความร้อนนะครับก็ถือว่าสภาพยังค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ด้านในของฝากระโปรงหรือว่าด้านหลังของเครื่องยนต์นะครับ ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับฟังเสียงกันดูสักนิดหนึ่งนะครับกุญแจเนี่ยเป็นกุญแจของเดิมจากโรงงานเลยนะครับรีโมทของเดิมนะครับใช้งานได้ปกติ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับสำหรับเลขไมล์คันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาทั้งสิ้น 210,000 กับอีก 2,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ ระบบแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเครื่องเสียงจอ Android เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์ที่ด้านหน้าเครื่องกันครับ ก็ถือว่าเครื่องยนต์เสียงเงียบมากนะครับ เสียงนิ่มมาก เครื่องไม่เคกนะครับ แล้วก็ การทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องเดินเรียบเดินนิ่งมากๆ ไม่มีสะดุดเลยนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ไม่ได้มีการปรับแต่ง modify อะไรมานะครับ เวลาเร่งเครื่องเวลาขับขี่รอบสูงๆเนี่ยไม่มีควันดำอย่างแน่นอนนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือรายละเอียดของเจ้า DMAX 3.0 Highlander Gear Auto รถมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะครับ ส่วนราคาขายเนี่ยผมขออนุญาตเปิดราคาเอาไว้ที่ 219,000 บาทนะครับ รถที่ร้านเรามีเล่มทะเบียนถูกต้องครบถ้วนนะครับ สามารถไปโอนที่กรมการขนส่งทางบกได้เสร็จสิ้นภายใน 1 วันนะครับ พร้อมรับรถรับเล่มกันเลยนะครับผม ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อนัดดูรถได้ทุกวันนะครับผม พิกัดของเราเนี่ยอยู่ที่ซอยนวมินทร์74 อยู่ที่กรุงเทพครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็จะขออนุญาตทิ้งเป็นเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เบอร์ไลน์เอาไว้ที่ด้านล่างนะครับผม แล้วก็สำหรับการรีวิวเจ้า DMAX คันนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ